แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบ Sport 3 Sync Sport และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับสวัสดีครับช่องทีเด็ดบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้วันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับ ไม่พลาดทีเด็ดวันนี้สามารถกดติดตาม Subscribe กันมาได้เลยนะครับโอกาสถึง 80-90% เลยนะฮะ วันนี้ฮะเราจะไปที่รายการ AFC Champions League ครับเป็นถ้วยใหญ่สุดของเอเชียครับคิดซีนะฮะเจอเชียงรายยูไนเต็ดคู่นี้แข่ง 6 โมงเย็นนะครับสนามก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะ ยังไม่เคยเจอกันมานะฟอร์มเชียงรายแต่ช่วงหลังก็6เกมชนะเกมเดียวนะเสมอ4และแพ้1ครับส่วนคิดซีนะฮะในก็6เกมหลังชนะถึง5เสมอ1นะคิดซีไม่ธรรมดานะ เชียงรายยูไนเต็ดไม่ชนะ5เกมล่าสุดแล้วนะฟอร์มไม่ดีนะ ดูรายการนี้จึงคิดว่าคิดซีมา แมตช์ที่ปีที่แล้วก็เห็นเล่นอยู่นะดุดันนะใช้ได้นะครับที่ระดับแชมป์นะมาเจอกันนะเชียงรายฟอร์มช่วงหลังก็เก็บชัยยากนะขอดูราคาหน่อย ใครต่อให้ลองก็ได้นะ ราคาเชียงรายต่อครึ่งควบลูกว่ะ คิดซีแข่งสนามกลางก็จริงอ่ะแม่งเหมือนแข่งบ้านเชียงรายแหละบุรีรัมย์ เอาไงดีวะสภาพอากาศช่วยได้ป่าวะ ลองคิดซีแล้วกันนะต่อเยอะด้วยแล้วฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเชื่อว่ามีโอกาสออกเสมอเหมือนกันนะเหมือนเมื่อวานนะไทยคู่นึงก็เสมอแต่มีโอกาสชนะเหมือนกันนะใกล้เคียงสูสีครับคิดว่าวันนี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับลองคิดซีฮะ ส่วนคู่ที่2ก็จะเป็นคู่ระหว่างฮองอัญญาลายนะครับของซิโก้นะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะแล้วก็มารินอสนะครับทีมจากญี่ปุ่นนะฮะคู่นี้แข่ง6โมงนะครับ ยังไม่เคยเจอกันมานะ6เกมหลังมารินอสแพ้เกมเดียวชนะ3เสมอ2ทีมญี่ปุ่นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับดุดันเกมรับดีนะฮะส่วนฮองอัญญาลายนี่ยังไม่เคยเห็นฟอร์มนะแต่ช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะเก็บชัยได้เกมหนึ่งนะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็เสมอ4ชนะ1นะครับ โอเคมา คิดว่าช่วงหลังเป็นไงฮองอัญญาลายชนะฮองลินมา 5-3 นะแมตช์นี้เรียกความมั่นใจได้มารินอสชนะคาชิมะมา 3-0 นะ แพ้ฮิโรชิมามา 2-0 แล้วก็ชนะโตเกียว 2-1 มารินอสทีมเก่าของอุ้มนะไม่ธรรมดาอยู่แล้วมาตรฐานดีแต่ปีนี้อาจจะเป็นหากองหลังหน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูราคากันราคาเปิดมาฮองอัญญาลาย เป็นรองว่ะ ลูกครึ่งควบ2ฮองอัญญาลายอาจจะ ได้เปรียบอย่างเดียวนะสภาพอากาศนะครับน่าจะชินกว่า โยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็ ทีมญี่ปุ่นไม่ธรรมดาอยู่แล้วลูกครึ่งหรือลองดีวะ ลองลูกครึ่งควบ2คิดว่าโดนนะโดนอ่ะ จะโดนเฉือนโดนเต็มอ่ะ เชียร์นี่ว่าเชียร์ เอฟมารินอสดีกว่าลูกครึ่งนะ 2-0 ได้ตังค์นะฮะ คิดว่าทีมซิโก้น่าจะไม่ไหวนะครับ ไม่แน่สภาพอากาศอาจจะมีผลนะเดี๋ยวรอดูฟอร์มเกมนี้แหละนะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนทั้ง2ทีมนะเชียงรายคิตฉีแล้วก็โยโกฮาม่านะครับคู่นี้จัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับมาตรฐานเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีเด็ด2คู่วันนี้ครับไม่พลาดนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอคัมออกตัวได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับยังไงก็ติดไปโนไว้หน่อยสนุกแน่นอนครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ